สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้เปิดคลิปอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับ ไปส่งของอยู่อำเภอสว่าง จังหวัดสกล เห็นบรรยากาศสวยๆ แล้วก็อดถ่ายบ่ได้ อากาศเดี๋ยวนี้ อุณหภูมิวัดมื้อเช้านี่ 15 16 องศา หนาว มื้อนี้หนาว หมอกเต็มเลยมื้อนี้ มื้อนี้ประมาณ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงครึ่ง ดูหมอกเต็มเลยยามมื้อเช้า มื้อเช้านี่หมอกมืดเลย ออกจากอุดรมาหมอกมืด บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีขนาดเลย แล่นรถกะดี บ่ฮ้อน หมอกหลายเด้อมื้อนี้ แถวอีสานตอนบน หมอกแฮง หนาวพร้อม เมื่อวานลมเบิดมื้อ ออกหนองหานมาก็ดีจอดยูเทิร์น เป็นบรรยากาศสวยๆ อดถ่ายบ่ได้ <laughs> อยู่เทิงหัวรถ นี่รถเฮา นี่ทางนี้ทางอุดร ขอยางไปก่อน ก่อนออกมื้อเช้านี่เคาะเบิ่งทรงสีนิ่มๆ ยางสินี่ นั่น อ่อน ในปกติสินี่ อ่อน บ่ซึมก็บ่รู้ว่าละบางอันนี่ ก็ให้ฮอดหม่องลงกัน อันสิปาก็ย้านเสียเวลาโดน คนงานสิท่า มื้อนี้ถือกล้องเองเด้อ ลูกพี่บ่มานำ <laughs> ลูกพี่ไปงานศพญาติ ลูกน้องเลยมาผู้เดียว กำชับพร้อม ฟ้าวไปฟ้าวมาพะนะ สิมื้อแลงค่ำมื้อตัวสิเสร็จ มีล้อหนึ่งมีกลิ่นอยู่นี่ เบรกเหม็นๆ เติมก๊าซอยู่อุดร ไปสว่าง แล้วต้องกลับไปเติมอุดรอีก เพราะว่าก๊าซ ปั๊มก๊าซเพิ่นบ่มี ทางนี้บ่มี ไปลงของจักเขาเจ้าสิให้ไปลงหม่องใดจั่งใด จักสิฮอดบ่ฮอด วัดดวงเลยนี่ ถ้าเกิดว่าขึ้นเทิงภูเทิงผาเนี่ย ก๊าซบ่ฮอดนี่ยุ่งเลยแหละ สิไปฮอดหม่องพุ้นละเด้อ สิถ่ายใหม่ ยังคุยกันใหม่ บรรยากาศเป็นจั่งใด จะเข้าสว่างแล้ว อำเภอสว่างแดนดิน ไสน้อร้านบ่เคยมาเด้นี่ <laughs> ครั้งแรกเด้นี่ร้านนี่ เห็นเขาว่าอยู่ก่อนสิเข้าสว่าง ขวามือ ขวามือ ใช่ร้านนี้บ่นี่ น่าจะใช่ โอเค ใช่แล้ว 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 นี่แหละ ร้านนี้แหละ โอ้โห มีมาก่อนเราอีกคันหนึ่งด้วย ถ้าคนงานน้อยก็ต้องรอคิวกันละเนาะ บัดนี้เนาะ ฮอดแล้วร้านเพิ่น ร้านใหญ่ เอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ฮอดอยู่ ยาง อ่อนเด้อนี่เด้อ สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วเราต้องเก็บผ้าใบก่อน เก็บผ้าใบ เก็บผ้าหมวก เห็นบ่ ผ้าใบผ้าหมวกที่ปกผ้าใบใหญ่อยู่นั่น เราต้องเก็บออก เก็บออก เพราะว่าจะให้แดดมันร้อนๆ แดดร้อนมาให้ผ้าใบเฮาอ่อน มันจะได้เก็บง่ายนะ ผ้าใบ เป็นไง เก็บหมวกก่อน อาจจะได้รื้อออกตัวหนึ่ง สิให้คนงานเขาเจ้าขึ้น เพราะว่าหน้ารถมันเต็มของหลาย หาคนงานไปนำก็ได้ เนี่ย เพิ่มพลังทำงาน นี่คือเมนูประจำช่องเขาเด้อ <laughs> ไป เก็บผ้าใบกัน เดี๋ยวจั่งพ้อกัน มาส่งปูนเด้อ มาส่งหน่วยงานก่อสร้างเพิ่น เนี่ย กากระแสงบ่ฮอดบ้านเนาะ บัดนี้ เบิ่งรถหน้างาน ลุ้นไปซอยกันบัด <laughs> ถือว่ามาเที่ยวป่าซะมื้อนี้ โอ้ กะลีตัวนี้ แล้วอันนั้น เด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย รถใหญ่ๆ ยาวๆ มาโคกสายป่าเอา <laughs> มื้อวานแล่นอยู่ในกรุงเทพฯ มื้อนี้มาแล่นอยู่ในป่าเอา <laughs> นี่ล่ะ บอกเขามาส่งนะ หน่วยงานเพิ่น งานไป น้ำเนาะ น้ำ โอ้ย ไงเพิ่นเดี๋ยวเพิ่น สุดท้ายจะส่งน้ำให้ครับ ให้ครับ ให้ครับ ให้ครับ
ผมยืดตัวปะ
ครับ
แค่ลงหมดเลย
แล้วลง เกือบ 200 กิโล จากอุดรมา มาในโขงในป่าครับ นี่คือใช้งานเพิ่น แล้วหม่องลงบาดนี้
ครับ เอาบอกคือรูดปะ
รูดครับ รูด เอาขึ้นไปเฮ็ดครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เก็บผ้าใบบาดเนี่ย <laughs> อันนี้คนงานมันซอยกันเนาะ เก็บผ้าใบกันเด้อบาดนี่ พร้อมแล้ว พร้อมสิลงของแล้ว
จำชื่อจ้ะ คือบ่มาเลยเว้ย ไปร้าน
มันจะไปเนาะ มันลง
โอ้ มันน้อยเนาะ เขาจะริ้วจะขึ้นตัว เดี๋ยว เดี๋ยวอะ จัดให้เพื่อนอยู่
งัดผู้หนึ่ง แบกสองเนาะ นี่ไง เบิ่งเพิ่นลงแป๊บเดียวเท่านั้นนี่
ครับ ใครวิ่งมาแก่แก้วน้ำหมอ
เริ่มถ่ายเบิ่งก๊าซมาฮอด อ๋อ เหลืออยู่ 105 บาร์ 104 บาร์ 104 บาร์ จากระยะทาง 160 70 อ๋อ บ่ฮอดก็จั่งว่ากันใหม่ บ่ฮอดก็จั่งลาก เอ้า แสดงว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ลงลูก ลงลูกเสร็จแล้ว สิเอาลูกไปจอดไว้แอบไว้ข้างทาง สิเอาแม่เข้ามา นี่ลงไว้ในโกดัง ให้เต็มแล้ว เดี๋ยวตัวแม่ ตัวแม่กะใกล้แล้วแล้ว แป๊บเดียว <laughs> คือเฮ็ดเล่นนี่แหม แป๊บเดียวเสร็จบัดนี้แหมตัวลูก <laughs> ตัวแม่น้อยกว่าตัวลูกซ้ำบัดนี้ แล้ว เป็นตะกร้าที่เท่าละ แน่รุ่น คันบ่ถึงคือลากอย่างเดียว รถต้องได้ลาก บ่แม่นรถน้ำมัน รถก๊าซ นี่แหละ ยากเท่านี้แหละ รถก๊าซนะ โอ้ย ในโคกในป่าอีหลี ดีแต่น้ำมากิน ครับ ข้าวกับน้ำบ่มีเลย อดเอา อดเอา ลงเสร็จแล้วเด้อ <laughs> จะกลับบ้านแล้ว ลงปูนแป๊บเดียว ลงสามคน ได้แล้ว น่าจะไปใส่ของอุดร น่าจะเป็นเศษเหล็กละมั้ง แล้ว เสร็จแล้ว หน่วยงานก่อสร้างฝายกักน้ำ โครงการเขื่อนน้ำอูน จังหวัดสกลนคร กาด ป่าบ่ป่า ดงบ่ดงมาเลย มันได้หุบ จะว่าหุบเขาก็บ่มีเขาดอก แต่มันโน้นๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ นะ สุดลูกหูลูกตาเลย ป่าทั้งนั้นเลย รอคนงานอยู่ คนงานไปอาบน้ำล้างตัวอยู่ แล้ว แล้ว นั่นก็ขอปิดคลิปส่งปูนแค่นี้เนาะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเด้อ ติดตามให้แน่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ